หน้าแน่นมาอีกแล้ว จะมาแต่งเพิ่มหรือเปล่า contour ปัดแก้มทาลิปสติก ไม่ใช่ พอ พอแล้ว แต่งแค่นี้พอแล้ว ตอนที่ปอเรียนอยู่มัธยมเนี่ย ปอก็ จะเห็นน้องๆทำกิจกรรมของโรงเรียน แล้วก็เวลามีกิจกรรมของโรงเรียนเนี่ย น้องๆต้องแต่งหน้า ต้องมีการ makeup และพอเสร็จน้องๆก็จะต้องล้างหน้า ถูกปะ แต่สิ่งที่เขาใช้ล้างหน้าคือน้ำเปล่า สบู่ คือมันก็ล้างได้ไหม มันก็ล้างได้นะ แต่ กว่ามันจะออกก็ไม่ต้องถูและถูอีกจนตาบวมแดง อืม ไม่โอเคสุดๆเลยจะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำความสะอาดใบหน้า
วันนี้
ให้เกลี้ยงเกลาสะอาดหมดจดและไม่ทำร้ายผิวด้วย ทำยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยจ้า เวลาที่ปอจะล้างหน้าเนี่ย ปอก็จะมีอุปกรณ์ประมาณสี่สิ่งด้วยกัน ก็จะมี remover ซึ่ง remover ที่ปอใช้เนี่ย ปอจะใช้เป็นสองแบบ นั่นก็คือแบบแรกเป็นแบบน้ำมันเอาไว้ล้างเครื่องสำอางบริเวณรอบดวงตาและปากจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็นของ number seven แต่ที่ปอใช้เนี่ยจะมีการแยกชั้นระหว่างน้ำมันกับน้ำด้วย และแบบที่สองก็จะเป็นแบบ lotion ของ number seven เหมือนกัน Cleansing lotion อันนี้พอจะเอาไว้ล้างเครื่องสำอางบนใบหน้า สาม ก็คือ สำลีแผ่นอย่างนี้ หาซื้อที่ไหนก็ได้ เซเว่น ตลาดนัด เยอะแยะ และ คัตตอนบัด เราจะเริ่มโดยการล้างตากันก่อน เวลาล้างตาเนี่ย ก็ใช้อุปกรณ์สองสิ่ง คือสำลีสองแผ่นแบบนี้ กับ Makeup Remover ประเภทที่เป็นน้ำมัน คือทำไมปอไม่ใช้แบบ lotion จริงๆแบบ lotion ก็ใช้ได้นะ แต่ความรู้สึกว่ามันออกไม่สะอาด มันไม่เกลี้ยงเท่ากับ ประเภทน้ำมัน แบบ lotion ก็เอาไว้ใช้กับหน้าอย่างเดียว เวลาจะใช้ remover เนี่ย ก็ต้องขยับก่อน เพราะอย่างที่ปอเอาให้ดูเมื่อกี้ว่ามันจะแยกชั้นระหว่างน้ำกับน้ำมัน ซึ่งถ้าเราไม่เขย่าเนี่ย มันก็จะแยกกันอยู่อย่างนั้นแหละ เป็นน้ำกับน้ำมัน เวลาเทลงมาก็จะเป็นแบบน้ำออกมาอย่างเดียวไม่มีน้ำมันเลย เขย่าจนกว่าเขาจะเข้ากัน นำสำลีขึ้นมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เทลงไปบนสำลีปุ๊บหนึ่งแผ่นผ่านไป อย่างรวดเร็ว สองปุ๊บ อย่าลืมนะจ๊ะก่อนจะล้างหน้าจะต้องถอดขนตาปลอมก่อนนะจ๊ะ เวลาถอดขนตาปลอมเนี่ยไม่ใช่แบบ จับมาทั้งก้อนแล้วก็ดึงปึ๊ดออกมาเลย ขนตาจริงจะหลุดติดมาด้วยนะจ๊ะซึ่งขนตาจริงกว่าจะงอกเนี่ยใช้เวลาเป็นปีๆนะจ๊ะเสียเวลาเพราะฉะนั้น อย่าเสี่ยง ค่อยๆดึงจากหางตาก็ได้หรือหัวตาก็ได้แล้วแต่ความถนัดค่อยๆดึง ปึ๊บ ดึงออก นี้ ก็จะไม่เจ็บ เหมือนกันกับอีกข้างหนึ่งเอาออกมาชั้น ที่ อ่ะมาว่ากันเรื่อง remover กันต่อ อ่าจุ่ม remove ใช้สำลีจุ่ม remover มาสองแผ่นอย่างนี้แล้วก็นำมาโปะไว้ที่ตา เวลาโปะเนี่ย ให้ใช้ นิ้วนาง อ่าคลึงเบาๆตรงอ่า เส้นขนตาแนวเส้นขนตาอย่างนี้เพราะว่าแนวเส้นขนตาเนี่ยเราจะปัดมาสคาร่าอยู่แล้วใช่ไหมอืมซึ่งมาสคาร่าบางยี่ห้อเนี่ยก็ เป็น waterproof กันน้ำกันเหงื่อ ออกยากมากรวมถึง eyeliner ที่กันน้ำด้วยก็จะออกยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นบริเวณที่เราจะต้องเน้นเลยก็คือบริเวณเอ่อโคนขนตา โปะไว้สักพัก คิดว่าเขาน่าจะดูดเครื่องสำอางออกหมดแล้วเนี่ย ก็ลูดลง อย่าลูดไปข้างๆนะเพราะว่าแนวขนตาเนี่ยเขาจะทิ่มลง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 อย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราปาดไปข้างๆอย่างนี้มันก็อาจจะออกไม่หมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลูดลงเบาๆปุ๊บ อืม ปุ๊บ และเพื่อเป็นการประหยัดก็ใช้อีกด้านที่ยังไม่เปื้อน เช็ดไปเลยค่ะเบาๆนะจ๊ะรอบดวงตาเนี่ยไม่ต้องจัดเต็มเบาๆพอ และสังเกตว่าที่บริเวณใต้ตาเนี่ยก็จะยังแอบมี อาจจะเป็นพวก liner หรือว่า สีติดอยู่เพราะฉะนั้นอุปกรณ์สิ่งต่อไปก็คือ cotton bud อย่างนี้ เขย่า remover เหมือนเดิม ปุ๊บจุ่มลงไปและ ถูไปถูไป พอบริเวณรอบดวงตาเกลี้ยงเกลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาถึง หน้ากันบ้างหน้าเนี่ยอย่างที่ปอบอกว่าปอจะใช้ cleanser แบบ lotion นี้ก็บีบลงไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ การใช้ cleanser ประเภท lotion เนี่ยเราจะต้องนวดเขาให้เขาเนี่ย ดูดเครื่องสำอางออกมาให้ไม่ใช่ไปทาโปะไว้เหมือนกับ
หมด
อ่า cleanser แบบน้ำมันนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่นะจ๊ะใส่สำลีแล้วก็ไปโปะไว้ทั้งหน้าแล้วก็ลูดออกไม่ใช่นะจ๊ะ <laughs> อย่างนั้นเปลือง แล้วก็ใช้สำลีเช็ดออก นี่ก็สะอาดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ใครจะล้างหน้าต่อด้วยโฟมล้างหน้าก็ได้หรือว่าจะพอละแล้วก็เช็ดตามด้วยโทนเนอร์ทาครีมบำรุงผิวเลยก็ได้ วันนี้ก็คงจะหมดเวลาของปอแล้วมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพียงเท่านี้คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นกลับมาติดตามชมกันได้วันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า ไม่อยากเปลือยหน้านานนะเพราะว่าเดี๋ยวจะตกใจกลัวนอนไม่หลับฝันร้าย